สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปตลาด นัดวันพฤหัสหลังเทศบาลตะกั่วป่านะคะ จริงๆตลาดนั้นเป็นตลาดขายของกินขายผลไม้นะคะ ขายเสื้อผ้านะคะ แต่เราจริงๆเราก็ไปซื้อกับข้าวค่ะ แต่ว่าเราไปเจอนะคะ เขาขายต้นไม้มีอยู่ร้านหนึ่งค่ะ น่าจะแบบเป็นแบบเหมือนกับเอา ที่ทำแบบทำเป็นอดิเรกมามาขายด้วย จริงๆร้านนั้นเขาขายน้ำแล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะคะ เราก็เลยไปเจอเลมอนไลม์นะคะ อ่ากระถางขนาดกระถางสี่นิ้วเนี่ยค่ะ เขาขายในราคากระถางละเจ็ดสิบบาท ของเขาคือกระถางเจ็ดสิบบาททุกทุกต้นเลยนะคะ แต่เราก็อยากจะได้ตรงนี้นะคะ เราก็เอาตังค์ให้เขาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่คาดว่าเราน่าจะลืมตังค์ทอนนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นแบบ ต้นนี้น่าจะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่จริงๆเขาขายกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ สวยงามนะคะ เราจะเอาเขาไปเลี้ยงใน น้ำนะคะ กับบอน ดำสตูกับฟุตหิตกับบอนแบ็คเมจิกแล้วก็กับบอนอ่า บอนก้านเขียวของเรานะคะ ในในบ่อเลี้ยงปลานะคะ สวยงามนะคะ บอนเลมอนไลม์ เวลาเขาโตเห็นสวยค่ะ ก็เราก็เลยเออเดี๋ยวมีไว้สักต้นนะคะ นี่เป็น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 ต้นที่แบบที่ใหญ่ที่สุดที่เรา มีอยู่สามกระถางแต่ว่าต้นนี้ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะสูงประมาณ ประมาณยี่สิบเซนได้นะคะ นี่คือบ่อเลี้ยงบอนเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาบอนเลมอนไลม์ลงไปกับเพื่อนๆนะคะ เมื่อวานนี้เราก็เอาบอน แบล็กแมจิกลงนะคะสามต้นนะคะ อันนี้ก็มีบอน อ่า บอนเราบอกว่าบอนนาก้านเขียวนะคะ แต่มีคนมาเมนว่ามันเป็นบอน อ่าหยกหมอกมรกตนะคะ เดี๋ยวเราจะจะเอาเลมอนไลม์ลงนะคะ หาพื้นที่ไม่ได้แล้วนะคะ สารพัดนะคะ ต้นไม้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ดัน จริงจริงจริง ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ค่ะ ถังสี่นิ้ว ดันลงไปเลยนะคะ ให้น้ำมิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ